ก็ขอเจริญพรนะ คุณญาติคุณโยม อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัท ญาติธรรม สาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้อาตมาภาพจะพูดถึงคนขี้เมานะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย อยู่ที่นี่นะ คนขี้เมาเยอะมากนะ แต่ละถิ่นแต่ละที่นะ มันก็ไม่เหมือนกันนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะ อันนี้มันก็แปลกนะ มันไม่เหมือนกันนะ แต่ละถิ่นแต่ละที่เมาก็เมาไม่เหมือนกันนะ บางถิ่นบางที่นะ เมาก็ไม่ได้มาวุ่นวายนะ ในวัดนะ แต่ที่นี่ขี้เมานะ มันเมาเมื่อไรมันเข้าวัดนะ ถ้ามันไม่เมามันไม่มานะ เออ นี่มันแปลกตรงนี้แหละ เมาแล้วเข้าวัดนะ จะมาก็มาพูดนะ มาพูดนี่มาพูดดีนะ มาพูดดี หลวงพ่อ หลวงพ่อนะ มาเรียกนะ วันนี้ผมคิดถึงหลวงพ่อ ผมมาหาหลวงพ่อ ผมอยากคุยกับหลวงพ่อ มาก็คุยไปภาษาคนเมานะ ไอเราไม่ออกไปนี่ก็เอะอะโวยวายนะ แต่พอเราออกไปแล้วเราก็อยู่ไม่ได้ เราเหม็นเหล้า เหม็นมากเลยนะ คนขี้เมานี่มันเหม็นจริงๆ เหม็นเจ็บ เหม็นปวดนะ มันเหม็นลึกๆ นะ เออ มันเหม็น เหม็นมากเลย แล้วเขาก็จะเดินป้วนเปี้ยน ป้วนเปี้ยน ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ เราเนี่ย แล้วก็มานั่ง นั่งก็นั่งใกล้ๆ นะ เวลาทำวัตรนะ เราไปนั่งทำวัตรอยู่ก็มานั่งอยู่กับเรานั่นแหละนะ สวดมนต์ไปก็พะอืดพะอมนะ กับคนขี้เหล้าเมายานี่ มันแปลกจริงนะ อันนี้มันคุยไม่รู้เรื่องนะ ปกตินะ คนน่ะ มันคุยกันรู้เรื่องมันก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าการสนทนาเนี่ยมันไม่ได้แบกได้หามเอาไว้นะ แต่นี่มันคุยกับคนที่ว่ามันไม่พอบาทนะ เออ มันไม่พอบาท แล้วมันก็ขาดอยู่หลายสตางค์นะที่จะพอบาทน่ะ มันไม่พอสลึงนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แล้วเมื่อก่อนนั้นก็คือว่าน่าจะเป็นคนที่ว่าปกตินะ เป็นคนปกติ แต่ทีนี้ว่าด้วยว่าไปกินเหล้าจนมาก แล้วทุกวันทุกวันอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เป็นคนที่ว่าผิดปกตินะ คนเต็มบาตรนะ แต่ว่ากายที่ว่าเป็นคนที่ว่าไม่เต็มบาตรนะ คนพวกนี้ แล้วก็อาตมามาอยู่ที่นี่นะ 3 พรรษาแล้วนะ พรรษาแรกมาก็มาเจอขี้เมา ขี้เมามาถามหาค้อน บอกว่าลืมค้อนเอาไว้นะ อาตมาบอกก็ไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าไม่เห็นนะ ก็บอกไปอย่างนี้แหละ แล้วก็เข้ามาเมื่อไรก็มาหาค้อนนะ หามา 3 ปีแล้วนะ มาถามหาค้อนมาก็มานั่งบ่นในเรื่องค้อนนะ ไร้สาระอย่างนี้ เป็นอยู่อย่างนี้นะ ทุกครั้งเวลาเมา มีคนเมาเข้ามาวัดนะ ไม่ออกไปนะ ให้ออกไปก็ไม่ไป ให้ไปนอนก็ไม่ไปนะ ไปไหนก็ไม่ไป สุดท้ายต้องไปตามผู้ใหญ่บ้านมา มาเอาไปนะ เอาไปผู้ใหญ่บ้านก็ไปปล่อยนอกกำแพง มันก็เข้ามาอีกนะ มันอยู่จนค่ำนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะ นี่คือว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำให้เหนื่อยนะ ธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมาก ล้างใจใส่ธรรม ตอกย้ำที่ใจ ตอกมันเข้าไป ชัวร์ชัวร์ชัวร์ ปักเข้าให้ ปักเข้าให้ แล้วก็จะเข้าใจเอง อาตมาภาพก็ขอเจริญพร